มาบอกดวงชาววันเสาร์ค่ะ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือว่า สองพันยี่สิบสี่ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง พยากรณ์ดวงชะตาแบบรวม อาจจะตรงสำหรับบางคนเท่านั้นนะคะ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ คุณได้ไพ่สองไม้เท้า คู่หุ้นส่วน คู่ค้า คู่คิด คู่สัญญาเกี่ยวกับงาน คุณจะทำกับเขาต่อไป คุณจะอยู่กับเขาต่อไปไม่แยกจากกันไปไหน คุณมีโครงการ มีโปรเจกต์ มองไปถึงอนาคตข้างหน้า จะเคียงคู่กันไปแบบนี้ เพราะชีวิตของคุณที่ประสบความสำเร็จวันนี้ เพราะคุณทำกับคนนี้ ร่วมหุ้นกับคนนี้ ใช้ชีวิตกับคนนี้ คุณมั่นใจในคู่ค้าของคุณ บริษัทนำเข้าส่งออก ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติ เด่นและก็สำเร็จนะคะ สำหรับชาววันเสาร์ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ คุณได้ไพ่สองเหรียญ การปรับเพื่อให้เกิดความสมดุล ทั้งรายรับแล้วก็รายจ่าย เกี่ยวกับเรื่องการเงินวันนี้ คุณพยายามที่จะจ่ายเงินให้เท่ากับที่คุณมีหรือรายรับ เพื่อจะได้ไม่เป็นหนี้ การจัดการเรื่องเงินเป็นสิ่งสำคัญในยุคปัจจุบันนะคะ นอกจากเราจะรู้จักหา เราต้องรู้จักใช้แล้วก็รู้จักเก็บ รู้จักบริหารจัดการ ถ้ารายรับมากกว่ารายจ่าย คุณสบายแล้วก็อยู่รอด ถ้ารายรับน้อยกว่ารายจ่าย คุณจะเป็นหนี้ คุณต้องหารายได้เพิ่มเติม นี่คือการปรับให้เกิดความสมดุล ชาววันเสาร์กำลังทำนะคะ เพื่อชีวิตจะอยู่รอด หรือไปต่อได้โดยไม่ติดขัด ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ค่ะ ชาววันเสาร์ คุณได้ไพ่สังฆราช คุณเป็นคนดีนะคะ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณมีเทวดาคุ้มครอง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ คุณเชื่อถือนับถือเคารพสิ่งใด สิ่งนั้นดูแลปกป้องคุณอยู่นะคะ ที่สำคัญคุณเป็นคนดีค่ะ จิตใจดีทำความดี มีเมตตา คุณเป็นที่รัก ทั้งทางโลกและก็ทางธรรม ไพ่ใบนี้บอกถึงผู้มีความรู้ มีความสามารถ เป็นคนดี ทำความดี เป็นคนน่านับถือ มีความมั่นคงในชีวิต ประสบความสำเร็จ เป็นครูบาอาจารย์ได้ สั่งสอนคนอื่นได้ เป็นที่เคารพนับถือของคนทั่วไป ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ คุณได้ไพ่หกเหรียญ หมายถึงวันนี้ การที่จะช่วยเหลือใคร การจะลงทุน การจะใช้จ่ายเงิน คุณคิดรอบคอบ ไตร่ตรองแล้ว คุณค่อยทำ คุณจะไม่ใช้จ่ายเงินหรือช่วยเหลือใคร โดยที่ไม่ถูกต้อง เป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะ ที่ บางครั้งการทำความดี ที่ผิดก็เกิดโทษ เราควรคิดพิจารณาในการทำความดี การช่วยเหลือผู้อื่น ให้เป็นไปในทางที่ถูกต้องนะคะ จะได้สบายใจทั้งผู้รับและก็ผู้ให้ เรียกว่าไม่เดือดร้อน ทั้งผู้ทำและก็ อีกฝ่ายทั้งสองฝ่าย เป็นไปได้ด้วยดี นี่คือความถูกต้องค่ะ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ ชาววันเสาร์คุณได้ไพ่สิบเหรียญ ความร่ำรวยมั่งคั่งมั่นคง เป็นของชาววันเสาร์ค่ะ คุณอาจมีที่ดิน มีมรดก มีทรัพย์สิน ที่ตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่น หรือ มีความสามารถ มีความชำนาญ สืบสืบทอดกันมาเป็นวิชาความรู้ด้านใดด้านหนึ่ง บางคนก็ครอบครัวสืบทอดด้านเคล็ดลับการทำอาหาร ทำขนม หรือว่าธุรกิจดั้งเดิม ทำให้ครอบครัวร่ำรวยมั่งคั่ง บางคนก็มีมรดก มีที่ดิน แล้วก็มีมูลค่าราคาแพง คุณเป็นคนที่ เรียกว่าวันนี้ร่ำรวย มีความมั่นคง มีความมั่นใจ ในสิ่งที่คุณมีนะคะ อาจจะเป็นความรู้หรือทรัพย์สินก็ได้ นี่คือพลังงานโดยรวมแม่หมอนำมาเพื่อเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตของทุกๆคนนะคะ หมอดูคำทำนายไพ่ยิปซีเป็นเพียงผู้บอกทาง จะดีจะชั่วจะสุขจะทุกข์ จะประสบความสำเร็จใดๆ เริ่มที่ตัวคุณเท่านั้นค่ะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกคำติชม ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณช่อง YouTube ด้วย สวัสดีทุกๆคนค่ะ